วันนี้ค่ะคุณผู้ฟังจะได้พบกับดิฉันพี่นานาค่ะ
ค่ะ ดิฉันพี่สัญญานะคะ วันนี้เราสองคนทำหน้าที่ดำเนินรายการนั่นเองค่ะ เราจะพบกันทุกวันเสาร์นะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึง สิบสี่นาฬิกา
วิธีการหลีกเลี่ยงหรือวิธีการปฏิเสธเมื่อถูก
ชักชวนให้ใช้ยาเสพติดค่ะ
ชักชวนให้ใช้ยาเสพติดนั่นเองนะคะปัจจุบันนี้น้องๆเนี่ยถามว่าน้องๆนะปัจจุบันเยาวชนวัยรุ่นเราเนี่ยเก่งนะคะพี่สัญญาแต่บางครั้งเนี่ยคือในช่วงเวลาที่แบบว่าเขาเครียดเขาทุกข์เขาอะไรแบบนี้ถ้าหากว่า
ค่ะ ค่ะ
มีสิ่งไม่ดีหรือว่าถูกชักชวนให้ไปใช้ยาเสพติดเนี่ยถ้าหากว่าไม่รู้วิธีไม่รู้ว่าจะควรพูดอย่างไรเนี่ยก็สามารถที่จะถูกชักชวนให้ไปใช้ยาเสพติดได้อย่างง่ายดายนะคะพี่สัญญา
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยาเสพติดปัจจุบันนี้นะคะ เราจะเข้าถึงเยาวชนได้ง่ายขึ้นเลยเนื่องจากโซเชียลนะคะ
ค่ะ ใช่โซเชียลมีเดียเนาะพี่สัญญานะ
ก็มีมีเดีย ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นดาบสองคมเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเรา อ่า คิดดีๆเนี่ย ถ้าเยาวชนเนี่ยหันมา อ่า รู้จักที่จะใช้เทคโนโลยีหรือว่าโซเชียลตรงนี้เป็นทางที่ดีมันก็ดีไปนะ
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันได้สังเกตได้ว่าน้องๆเนี่ยจะมีการใช้โซเชียลเนี่ยในการซื้อขายยาเสพติดวิธีปฏิเสธนะคะใช้ยาเสพติด
อืม
เอาแล้วก็ฝ่ายสำคัญก็คือคือแนะผู้ปกครองเลยนะคะ
ค่ะ
สังเกตบุตรหลานใช้ Social Media ระวังตกเป็นเหยื่อของผู้ค้ายาเสพติดนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม
ในสังคมปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยมักจะมีการลักลอบจำหน่ายโดยใช้โซเชียลเนี่ยแหละ
ใช่ ค่ะ
สื่อออนไลน์เนี่ยนะคะ ตรวจ คือมันเป็นการตรวจสอบได้ยากนะคะ
ค่ะ
คือใช้สื่อตรงนี้เนี่ยเป็นการขายยาเสพติดให้กับเยาวชนนะคะคือมัน
อืม
มันตรงนี้มันคือว่า คือ คือมันตรวจสอบยากนั่นเองนะคะคือเขาก็สัก
ใช่ใช่แล้ว
เขาก็พยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้ยาเสพติดเนี่ยเข้าถึงเยาวชนได้มากที่สุด แล้วนี่คือเขาใช้ตรงเนี่ยสื่อโซเชียลนี่แหละมาเป็นตัวในการค้าขายสินค้าของเขานะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่แล้วปัจจุบันเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบมีการพัฒนารูปแบบให้มันดึงดูดความสนใจให้กระตุ้นความสนใจของเยาวชนแล้วก็วัยรุ่นมากยิ่งขึ้นใช่ไหมพี่จ๊ะจากรูปแบบที่เป็นเม็ดที่เป็นแบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ารูปแบบที่เราเคยเห็นอาจจะแบบผลิตมาให้อยู่ในแพ็กเกจที่แบบด
ใช่ ดึงีดูดตาดึงดูดใจ
ดึงดูดตาดึงดูดใจแล้วเยาวชนอ่าอันนี้เหมือนกับว่า
อวดอ้างนะคะ สรรพคุณต่างๆเช่นบอกว่า
สอ่าสไลด์สไลด์สไลด์เห็นแบบแพ็กเกจรูปการ์ตูนแพ็กเกจรูปแบบว่าที่ตัวเองชื่นชมชื่นชอบนะคะก็จะสั่งมานะคะแต่หารู้ไหมว่ามันเป็นยาเสพติดนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังต้องฝากด้วยแล้วกันนะ
ใช่ ค่ะ ยาเสพติดใน ค่ะ ค่ะ แล้วก็ อืม มีการอวดอ้างด้วยนะสรรพคุณต่างๆเนี่ย
ใช่
ทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยตกเป็นเหยื่อของความอยากรู้อยากลองมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะอืม
ในปัจจุบัน เขาก็พยายามทำยังไงก็ได้เป็นแพ็กเกจเพื่อที่จะให้เยาวชนเนี่ยเพิ่มปริมาณของผู้เสพนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ ฉะนั้นนะคะคุณคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือเยาวชนวัยรุ่นเองเนี่ยเราต้องระมัดระวังตัวเองแล้วก็
ค่ะ
สิ่งสำคัญเราต้องมีความรู้ค่ะพี่สัญญาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะเราต้องรู้ว่า
ใช่
อ่า ยาเสพติดมันโทษเป็นยังไง รูปแบบมันเป็นยังไงและปัจจุบันเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วนะ
ค่ะ
เราควรรู้ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ปกครองเองก็ควรที่จะบอก ควรที่จะแบบว่า
ใช่ พูดคุยถึงอันตรายของยาเสพติดให้กับลูกฟังทุกๆวันเลยนะคะ
เออ พูดคุยอืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ระมัดระวังตนเองด้วย
ค่ะ
ก็การเป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในการที่จะป้องกันลูกไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่พ่อแม่ควรทำก็คือพยายามติดตามข่าวสารจากสื่อโซเชียลด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่ว่าเด็กๆอย่างเดียวนะ
อืม
ผู้ปกครองบางคนก็เล่นเล่นโทรศัพท์กันทุกคนเลยนะคะ
ผู้ปกครองเล่นเล่นใช่ค่ะ
ก็ต้องเล่นให้ถูกวิเล่นให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ต้องมีการพยายามติดตามข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันบ้านในสังคมบ้านเราปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องสังเกตพฤติกรรมของบุตรหลานเราด้วยเช่นการใช้เงินในการสั่งของทางออนไลน์มากผิดปกติค่ะ
ค่ะ ฉะนั้นในการปฏิเสธเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราค่ะพี่สัญญา
คือวิธีการปฏิเสธเนี่ยก็คือในสังคมปัจจุบันเนี่ยบางคนเคยถูกชักชวนให้ใช้ยาเสพติดนะคะ
ค่ะ ใช่
ยิ่งถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่คะนึกคะนองอยากลองนะคะสิ่งที่ใหม่ๆใช่นะคะ
ค่ะอยากรู้อยากเห็นอยากลอง
ค่ะอันนี้ก็จะส่งผลเสียต่อตัวเองแล้วก็จะทำให้เกิดผลเสียต่อครอบครัวด้วยทำให้พ่อแม่เสียความรู้สึกได้นะคะดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปตกใช้ยาเสพติดเราต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธในเมื่อถูกชักชวนให้ใช้ยายังไงบ้างมันง่ายๆเลยนะคะอย่างเดินเลี่ยงไปเหมือนทำทำเหมือนไม่ได้ยินก็ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะถ้าสมมติว่าเขาชักชวนไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเราจะปฏิเสธไปก็กลัวว่าเขาจะเสียความรู้สึกกลัวว่าเพื่อนจะไม่คบ
ค่ะ อา ค่ะ อืม ก็คือก็คือถ้าเกิดว่าแบบเขา
ทำเกิน
เขาชักชวนเรา เราก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเดินลอย
ใช่
ๆ ไป อืมใช่
แล้วก็ต่อไปคือปฏิเสธตรงๆสั้นๆหรือพูดเสียงดังให้ผู้อื่นได้รู้เลยอันนี้
ว่า
ว่าไม่เอาไม่ใช้ยาเสพติดอะไรแบบนี้คือ
อืม
พูดให้เขาอายถ้าเราสนิทสนมกันมากนะคะนอกจากจะปฏิเสธแล้วก็ควรที่จะดุหรือว่าเชิญชักชวนให้เลิกด้วยอะไรแบบนี้นะคะถ้าเราปฏิถ้าเราสนิทกันมากนะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
นอกจากเขาจะชวนเราแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะแนะนำเขาให้เลิกใช้ยาด้วยแล้วก็ดุอะไรมันก็ให้คำแนะนำเขาด้วย
ต้องขอขอบคุณนะคะ สวท.ปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ นะคะ ที่เอื้อเฟื้อเวลาดีๆแบบนี้ให้กับเราได้มาส่งสุขผ่านหน้าปัด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ และสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องลาคุณผู้ฟังกันไปแล้ว จะเจอกับเราใหม่นะคะ โดยสมาคมป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้การดำเนินงานของ
สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคเก้าค่ะ
จะเจอกันใหม่ในวัน
เสาร์นะเวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปด้วยคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ